ยังไงคะ อ๋อหนูร้องยังไงเอ่ย ร้อง พูดพูดใช่ไหมคะ อย่างนั้นแหละค่ะวันนี้
ได้ยิน ชัดเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวฟังนิทานเสร็จแล้วเดี๋ยวเต้ยจะมีคำถาม ให้เด็กๆตอบนะคะ คำถามต้องตั้งใจดูนิทานนะคะว่าลูกหมูตัวไหน มีบ้านที่แข็งแรงนะคะแล้วตัวไหนมีบ้านที่ไม่แข็งแรง ลองดูนะคะ โอเคไหมคะพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องออกจากบ้านไปและเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง แม่หมูจึงเรียกลูกหมูทั้งสามตัวมาใกล้ๆ ลูกๆที่รัก ได้เวลาที่พวกหนูจะต้องออกไปเผชิญโลกกว้างแล้ว จงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะนะ แต่อย่าลืมล่ะ ไม่ว่าพวกหนูจะทำอะไร จงทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด นี่คือวิธีเดียวที่ดีที่สุดในการอยู่รอด ทั้งรู้สึกเศร้าน้อยๆ และตื่นเต้นหน่อยๆ ลูกหมูสามตัวก็บอกลาแม่หมู และออกเดินทาง หลังจากนั้นสักพักหนึ่ง พวกเขาเจอพื้นที่ที่ที่เขาสามารถสร้างบ้านอยู่ได้ ลูกหมูตัวสุดท้องมุ่งมั่นที่จะสร้างบ้านด้วยฟางให้ได้ เขาคิดว่านี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดสำหรับการสร้างบ้าน เขาจะได้มีเวลาเหลือมากมายไปเล่นสนุก เจ้าตัวเล็กสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยในวันเดียว เขาตะโกนหาลูกหมูตัวอื่นๆ
นี่ทุกคน ฉันเสร็จแล้วนะ
ลูกหมูตัวโตจึงมาดูบ้าน
โอเค แต่บ้านหลังนี้มันไม่มั่นคงเอาซะเลย นายจะป้องกันตัวเองจากหมาป่ายังไงล่ะ
ลูกหมูตัวสุดท้องไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของพี่ชาย
ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ได้ อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ลูกหมูตัวกลางตัดสินใจสร้างบ้านจากไม้ เขาเก็บกิ่งไม้มาจากในป่าเพื่อสร้างบ้านไม้หลังเล็กๆ บ้านเขาใช้เวลาสร้างทั้งหมด3 วัน บ้านหลังนี้ดูมั่นคงมากกว่าบ้านที่ทำจากฟางนิดหน่อย ลูกหมูตัวโตเดินมาหาเขา
น้องชายที่รัก นายทำได้ดีมาก แต่นี่ดูไม่ปลอดภัยเลยนะ บ้านหลังนี้จะป้องกันเจ้าจากหมาป่าได้เหรอ
ลูกหมูตัวกลางตอบ
ไม่ต้องห่วง บ้านนี้ปลอดภัยมาก โอเค อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ในระหว่างที่ลูกหมูสองตัวกำลังมีความสุขอยู่ในบ้านหลังใหม่ ลูกหมูตัวโตก็ทำงานตลอดเวลา เพราะเขาสร้างบ้านจากอิฐและหิน ลูกหมูตัวอื่นคิดว่าความพยายามของเขานั้นไร้ประโยชน์ พวกเขาจึงเล่นสนุกฆ่าเวลาไปวันๆ
นายจะทำให้ยุ่งอย่างนี้ทำไม ในเมื่อนายสามารถทำเสร็จเร็วแบบเราได้ จะกลัวอะไรขนาดนั้น
ลูกหมูตัวโตไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น เขาทำงานเป็นเวลา1 อาทิตย์ และสร้างบ้านที่ทำจากอิฐและหินได้สำเร็จ วันต่อมา หมาป่าผู้หิวโหยก็เข้ามาใกล้ๆบ้านพวกเขา ก่อนอื่นเขามายืนหน้าบ้านที่ทำจากฟาง ลูกหมูตัวสุดท้องกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านฟางของตัวเอง หมาป่าเคาะประตูเรียก
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย แกทำอะไรฉันไม่ได้ บ้านฉันแข็งแรงพอ
หมาป่าจึงขู่คำรามและพ่นลมใส่บ้าน แต่ลูกหมูตัวน้อยก็หนีไปได้ด้วยความยากลำบาก และเขาวิ่งไปยังบ้านพี่ชายที่ทำมาจากกิ่งไม้ เขาเคาะประตู เมื่อลูกหมูตัวกลางเปิดประตู ลูกหมูตัวสุดท้องก็ถลาเข้าไปข้างใน
เร็วเข้า ปิดประตู เดี๋ยวหมาป่าเข้ามาได้ ไม่ต้องห่วงหรอก มันทำอะไรในนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
สักพักหนึ่งหมาป่าก็มาที่บ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สองและตะโกนเข้าไปข้างใน
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย แกพังบ้านฉันไม่ได้หรอก
หมาป่าจึงขู่คำรามและพังบ้านกระจุย ลูกหมูทั้งสองวิ่งไปที่บ้านของหมูตัวที่สามโดยที่แทบจะหนีจากหมาป่าไม่รอด
พี่ครับ หมาป่ากำลังมาทางนี้ เราจะทำยังไงดี
หมูตัวโตตอบด้วยความมั่นใจ
ไม่ต้องห่วง หมาป่าเข้ามาไม่ได้หรอก
สักพักหนึ่งหมาป่าผู้หิวโหยก็มาถึงบ้านหมูตัวที่สามที่ทำมาจากอิฐและหินและตะโกนใส่ลูกหมูทั้งสามตัว
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำราม และเป่าบ้านกระจุย อย่าคิดแม้แต่จะลอง เจ้าหมาป่าวายร้าย แกเข้ามาไม่ได้หรอก
หมาป่าโกรธมากเขาคำรามใส่บ้าน แต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เขาทำลายบ้านหลังนี้ไม่ได้ เขาพยายามแล้วพยายามอีกแต่ก็ไม่สามารถขยับอิฐได้สักก้อนเดียว จนในที่สุดด้วยความเหนื่อยล้าหมาป่าตัดสินใจลองอีกวิธีหนึ่ง เขาเห็นปล่องไฟบนหลังคาและเริ่มปีนขึ้น เมื่อรู้ว่าเจ้าหมาป่ากำลังปีนขึ้นหลังคาและจะลงมาทางปล่องไฟ ลูกหมูรีบจุดไฟในเตาผิงใต้ปล่องไฟ และวางถังน้ำใบใหญ่ไว้บนไม้ หมาป่าปีนขึ้นปล่องไฟและรีบโยนตัวลงมา เขาตกลงไปในถังน้ำเดือดทันที
ช่วยด้วย ฉันโดนเผา ช่วยฉันที อ้าช่วยด้วย
เมื่อปลอดภัยจากหมาป่าในที่สุด ลูกหมูก็กอดกันอย่างมีความสุข ลูกหมูสามตัวไปที่บ้านแม่หมูในวันต่อมาเพื่อเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกหมูตัวเล็กมาใกล้ๆแม่
แม่พูดถูก ไม่ว่าเราจะทำอะไรในโลกนี้ เราต้องทำให้ดีที่สุด ถ้าเราตั้งใจทำสิ่งใดจริง ๆ มันก็จะสำเร็จ
หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ลูกหมูสองตัวก็ไม่เคยขี้เกียจอีกเลย พวกเขาทำงานหนักเหมือนพี่ของเขา และใช้ชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยและมีความสุข
เด็กๆคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ทานหมูสามตัวไปแล้ว สนุกเลย ใครสนุกยกมือขึ้นเลยค่ะ มีเด็กๆยกมือนะคะ โอเค นิทานเรื่อง ตัวก็สอนให้เด็กๆรู้ว่า เราต้องตั้งใจที่ที่สุดในสิ่งที่เราทำเด็กทำการบ้านส่งครูก็นะคะเราก็ตั้งใจในหนังสือ แต่ ที่จะ ข้อแรกเลยนะคะ ใครเป็นคนเป่าบ้านลูกหมู ทั้งสามตัวคะ ตัวอะไรเป่าบ้านลูกหมูคะ
หมาป่าปะตอบแล้ว
ใครเป่าบ้าน
อ่ะเด็กๆเปิดกล้องตอบได้เลยนะคะ
ตอบให้หน่อยนะคะ ใครนะ
หมาป่า
มีลมเป่าบ้านลูกหมู
แม่ดับลูกหมู แม่ดับลูกหมู
ใครนะ ใครคะ ใช่หมาป่าไหมเอ่ย
เพื่อนเขียวอะไรกันอ่ะ
หมาป่า
น้ำ
ใครเป่าบ้านมั้ง
หมาป่าเป่าบ้านลูกหมูไหมคะ
โบอยู่อ่ะ
เก่งมาก
ใช่ไหมคะ
หมาป่า
หมาป่าเป่าบ้านลูกหมู และบ้านลูกหมูตัวไหนนะที่แข็งแรงเป่าแล้วก็ไม่ปลิวเลย
บ้านลูกหมูไหนแข็งแรง
มี ตัวไหนนะตัว โต ใครหรือตัวสุดท้องเลย ใครว่าตัวโตปรบมือดังๆเลยค่ะ
ตบมือหน่อยเร็วตบมือเร็ว
อ่ะตบมือ ตบมือปอตบมือ
ว่าบ้านแข็งแรงมือให้หน่อยค่ะ
มือดังๆไม่เห็นของครัวเลย
มีเพื่อนเต็มเลยเห็นไหม
ปรบมือหรือยังคะปรบมือให้ตัวโตหน่อยใช่ไหมคะ
ตบมือก่อน
อันนี้แข็งแรงหมาป่าก็ไม่ได้เลย
ดังๆ
นะคะ เด็กๆตบมือยังคะคุณครู
ตบมือแล้วค่ะ
อ๋อตบมือแล้วเหรอโอเคเด็กๆน่ารักทุกคนเลยนะคะสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องบ้าน อันนี้เป็นบ้านของลูกหมูเป็นบ้านนะคะเด็กๆก็จะได้
จริง เดี๋ยวนะคุณครูนะ
แล้วพรุ่งนี้คุณครูก้อยก็จะสอนเรื่องบ้าน house เหมือนเดิม แต่จะมีหลายอย่างที่เข้ามาเรียนรู้นะคะว่าพรุ่งนี้ ก็จะสอนอะไรเด็กๆพรุ่งนี้สนุกเหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกท่านที่พา บุตรหลานเข้ามาเรียนสู่กับ
จ้าหนูนุ่น สวัสดีค่ะคุณครูก่อน
เด็กๆบ๊ายบาย เปิดกล้องบ๊ายบายเลยค่ะบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย
โอ้คุณครูคะไม่ได้ยินคุณครูเลยค่ะ
พ่อน่ะดูรถมันเขาเจ็บหมวก
โอเค มันจะเรียนเสร็จยัง
เบามาก
เรียนเสร็จแล้วนะ
เสร็จ